สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ พังพลทิพย์ได้ยินเสียงควานมานะคะ เอาอ้อยไปให้ช้างด้วยนะคะ ไม่รู้วันนี้ควานโอ๊ตจะเอาช้างเชือกไหนกลับบ้านนะคะ อ้อยก็ได้กินด้วยกันทั้งสี่เชือกนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าควานโอ๊ตจะเอาช้างเชือกไหนกลับบ้านนะคะ เมื่อเช้าก็ควงสี่นะคะ มอบให้ เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆคนเลยนะคะ ควงสี่เชือกเป็นความ เป็นความสามัคคีของช้างของเราทั้งสี่เชือกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามัคคีกันนี้ก็ ควานก็ไม่สามารถนำมาได้นะคะ มาดูกัน มาลุ้นกันว่าจะเอาเชือกไหนกลับบ้านนะคะ วันนี้ เชือกไหนจะได้นอนบ้าน เชือกไหนจะได้นอนที่แปลงปลูกหญ้านะคะ พังพลทิพย์พลายโค้ก พังวาสนากับพลายศิริมงคลนะคะ ไม่ผิดคู่แน่นอนค่ะ เอ รู้สึกว่า พลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะ จะได้กลับบ้านนี่ เดี๋ยวเราดูว่าควานจะ แก้โซ่เชือกไหนนะคะ อีจ้าเอน้องแก้มบุ๋มสวัสดีค่ะอุ้ยน้องแก้มบุ๋มสวัสดีสวยจังเลยเอาสวัสดีใหม่สิคะน้องแก้มบุ๋มสวัสดีค่ะโอ้ยอ่อนน้อมมากเลยนะคะน้องแก้มบุ๋ม
ทำไมตั้งแต่วันนั้นคุณครูบอกว่า ทำไมทำไม ทำไมสวัสดีเหมือนเหมือนกับหมอลำจัง
เออ คุณครูบอกว่าน้องแก้มบุ๋มสวัสดีเหมือนหมอลำจังก็เลยสวัสดีใหม่นะโอ้ยสวยจังเลย น้องแก้มบุ๋มว่าเชือกไหนจะได้กลับบ้าน
ช่วงนี้
เชือกไหนล่ะ
ช่วงนั้นไง
เชือกอะไร
พาสิริมงคลกับพังวัฒนา
โอ้พลายศิริมงคลกับพังวาสนาเหรอคะจะได้กลับบ้าน
ใช่
อ๋อ เปลี่ยนกัน ผูกเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนอนนะคะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางกินหญ้า ช้างของเราจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ สับเปลี่ยนกันตลอด ควานโอ๊ตนี้สุดยอดเลยนะคะ ขยันมากนะคะ อยากให้ช้างเขา ได้สบายเนื้อสบายตัวนะคะไม่จำเจไม่อยู่กับที่นะคะ ควานโอ๊ตคิดให้ทุกอย่าง โอ้ยสรุปแล้วพลายสิริมงคลกับพังวาสนานะคะได้กลับบ้าน ส่วนพลายโค้กนี้ไอ้หนุ่มก้านยาวนะคะ
หนุ่มก้านยาว
น้องแก้มบุ๋มหัวเราะชอบใจใหญ่เลยนะ หนุ่มก้านยาว
นกมาทิ้งแล้วเด้อ
อ่ะ สรุปแล้วควานจะเอาช้างไปสีเชือกอีกแล้วนะคะนี่ไม่รู้เอาไปผูกไว้ไหนบ้าง นึกว่าแต่พายโคกกับพังพลทิพย์จะได้นอนที่แปลงปลูกหญ้านะคะนี่ ให้พายโคกให้พายโคกนั่งลงนะคะ เพื่อที่จะเอาโซ่ ไว้บนคอเขานะคะโซ่เส้นใหญ่มาก ควานโยนไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยต้องให้ช้างนอนลง นั่งลง พี่ใหญ่รออยู่แล้วนะคะ ไม่รู้จะเอาผูกไว้ที่ไหนนะคะอีกสองเชือก พังวาสนานอนหลับแท้ๆช่วงกลางวันนี้ ไม่เหลือ สายนอนนะคะพังวาสนา อืมดูวาสนานะคะโอ้ยยังจะไปจุ๊บปากเขาอีก คุณจะหวานไปถึงไหนคุณวาสนา โอ้ย เกรงใจ เอฟ ซี กันหน่อย เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ควานขึ้นพลายโค้กอยู่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าควานออสจะเอาช้างไปไหนนะคะเนี่ย เหมือนเดิมนะคะ พลายสิริมงคลนำ พี่ใหญ่นำหน้านะคะ พังวาสนา ไปกันแล้ว เชือกไหนเกเรระวังจะโดนไม่เรียวควานนะคะ มีความรักใคร่สามัคคีกันนะคะ ถึงจะไปด้วยกันได้ ช้างแต่ละเชือก โอ้ไปแล้ว ดู โอ้ยพังพลทิพย์ดูสาวตุ้ยตุ้ยของเรา เขาพาไปไหนก็ไปกับเขาขอให้มีพายโค้กไปด้วยนะคะ พังพลทิพย์ไปได้ทุกที่ โอ้ย มากันแล้วนะคะ กลับบ้านกลับบ้าน ไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายหรือไปตรงนะคะนี่ โอ้ยดูพังวาสนานะคะ เดินก็ยังจะเช็ค ร่างกายสามีตัวเองตลอดเวลาเลย มาแล้ว ไม่ได้ไปตรงนะคะเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปทางไหนต่อ
เอาพ่อพ่อขี่ช้างด้วยไหม้
โอ ยสงสัยจะไปส่งพายโค้กที่โรงเลี้ยงช้างนะคะนี่โรงเลี้ยงช้างสิบทิศ แล้วก็
พ่อ หนูขี่ด้วย ด้วย
ไปกันแล้วนะคะ
แม่บอกเขาไม่ให้ขี่ด้วย
นี่ ไปกันแล้ว
แม่ พ่อเขาไม่ให้ขี่ด้วย
เชือกไหนเกเรระวังโดนไม่เลียวควานเด้อ
แม่
เดินมากันแล้วนะคะใกล้ถึงวงเวียนพระครูประกำช้างแล้วนะคะ ให้ดูวิวนะคะ หญ้าเขียวมากเลยฝนตกเกือบทุกวันนะคะนี่ เป็นความสามัคคีของช้างนะคะที่จะไปด้วยกันได้ ขามาเมื่อเช้าก็มาสี่ขากลับก็กลับสี่เชือกนะคะ พังพลทิพย์ไหวไหมลูก <laughs>
โซโซไงคือทำไปนะ โซโซไงคือ
อ๋อต้องไปส่งพลายโค้กก่อนนะคะนี่ ส่งพลายโค้กกับพังพรทิพย์ก่อนนะคะ ไปผูกไว้ที่โรงเลี้ยงช้างสิบทิศนะคะ บ้านตากลางแล้วพลายสิริมงคลกับพังวาสนาก็จะไปผูกไว้ที่บ้านนะคะ ถ้าไม่เกิด อะไรเปลี่ยนแปลงนะคะก็ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ก็คงจะมี กลับบ้านสองเชือกผูกไว้ที่โรงเลี้ยงช้างสองเชือกนะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินถึงวงเวียนพระกูประกำช้างแล้ว พังพลทิพย์สู้ๆนะลูกแม่ให้กำลังใจหนู เดินออกกำลังกายจะได้ร่างกายแข็งแรงคลอดง่ายๆนะคะ สาวตุ้ยนุ้ยขวัญใจ เอฟ ซี นะคะพังพลทิพย์ เป็นศาลพระครูประกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ชาวช้างและ หมู่บ้าน ให้ความเคารพสักการะบูชานะคะ ไปกันแล้วนะคะตามต่อกันที่โรงเลี้ยงช้างพลายสิบทิศเลยค่ะหมู่บ้านตากลางนะคะนี่ค่ะพลายโคกับพังพลทิพย์ก็จะมาผูกไว้ที่โรงเลี้ยงช้างนะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ฝนตกนะคะเมื่อกี้ ฝนตกอย่างแรงเลย วันนี้พังพรทิพย์นอน ได้นอนนอนในโรงเลี้ยงช้างนะคะ นอนข้างนอกวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ โรงเลี้ยงช้างสิบทิศนะคะ หมู่บ้านตากลาง โรงใหญ่ที่สุดนะคะ ส่วนพลายสิริมงคลกับพังวาสนากลับบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ เอาไปกันแล้วพลายโค้กพังพลทิพย์พี่ใหญ่ไปนอนบ้านแล้วนะคะ อย่าดื้อนะคะ